<laughs> California Great Exception โอเคนะ California Great Exception โอเค California the Great Exception <laughs> อันนี้ก็เป็นหนังสือที่อ่าน ก็ได้อุทาหรณ์มาเยอะแยะฮะเกี่ยวกับ ผู้บริหารผู้ประกอบการที่เขตแคลิฟอร์เนีย นะคะ ก็ได้ความรู้มาเยอะเลยนะคะ แต่ยังอ่านไม่จบนะคะ อ่านจบเมื่อไหร่ก็จะมาเล่าให้ฟังนะ อ่านจบเมื่อไหร่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ มันมีประโยคหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มันมีอยู่หนึ่งประโยคนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็เขียนเกี่ยวกับนักธุรกิจนะคะ California The Great Exception นะคะ ก็เป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจบวกนักการเมืองด้วยแหละนะคะ เดี๋ยวหาหัวข้อ ที่The state that swing and swear <laughs> The state that swing swing หมายถึงแกว่ง <laughs> and swear และ มั่นคง swear ให้สัญญาหรือเปล่า <laughs> swing and swear นะคะ <laughs> ตีได้สองความหมายนะคะเพื่อนๆนะคะ ตีได้สองความหมายนะคะ California the Great Exception นะคะ Chapter ที่11นะคะ The state that swing and swear นะคะ The state หมายถึง อเมริกานะคะ อเมริกา the state ก็คือเขารวมไปเป็นอเมริกานั่นแหละนะคะ <laughs> That swing swing หมายถึงแกว่ง <laughs> and swear นะคะ swear S W A Y S นะคะ swing and swear นะคะ ก็เหมือนว่าอเมริกาธุรกิจที่อเมริกาเนี่ย มันแกว่ง มันแกว่งตลอดเวลา แล้วมันจะให้คำมั่นสัญญาได้มากขนาดไหนนะคะ and swear นะคะก็เป็น chapter ที่11นะคะ เดี๋ยวพี่กิมอ่านจบก่อนแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เออ แคลิฟอร์เนีย peculiar institution institution <laughs> อ่ะ California is peculiar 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 นะคะ peculiar peculiar peculiarly หมายถึง การผสมผสาน peculiarly peculiar นะคะหมายการผสมผสาน ทุกวงจร การผสมผสานทุกวงจร peculiar นะคะ institution นะคะในทุกสถาบันทุกสถาบัน ในแหล่งแต่ละสถาบันนะคะ แคลิฟอร์เนียเนี่ยในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยแต่ละสถาบันเนี่ยมันจะมีพวกเกี่ยวกับ วิชานะคะข้อมูล ข้อมูลกับวิชานะคะมันจะรวมขนานลงในจุดที่เป้าหมายอันเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นหนังสือเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ business นะคะธุรกิจ business นะคะ California The Great Exception Exception หมายถึง Exception หมายถึง The Great Exception แบบสุดยอด แคลิฟอร์เนียสุดยอดสุดวิเศษนะคะ The Great Exception นะคะ สุดยอดสุดวิเศษเลย exception หมายถึง มีข้อยกเว้นนะคะ มีข้อยกเว้นให้มากมายนะคะมีข้อยกเว้น exception หมายถึงการยกเว้น นะการยกเว้นนะคะมีข้อยกเว้น มีข้อแลกเปลี่ยนมีข้อยกเว้นมากมาย หนังสือเรื่องนี้เกี่ยวกับธุรกิจเดี๋ยวอ่านจบแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันดีนะคะ อ่านไปอ่านพอเราเหนื่อยจัดสายตาเราเหนื่อยจัดง่วงจัดแล้วก็จะหลับคาหนังสือไปพี่คิมก็จะหลับนอนหนังสือก็จะหลับคาหนังสือไปเลยนะคะอย่างกระดานไว้บอร์ดนี่ก็เขียนไว้ว่าเอาไว้เตือน ตัวเองนะคะเอาไว้เตือนตัวเองเตือนความรู้สึกเตือนความคิดเตือนความ ใฝ่ฝัน เตือนการตั้งเป้าหมายของตัวเราเองนะคะไม่ว่าปัจจุบันถึงอนาคตนะกระดานไว้บอร์ด 21 ฟังก์ชัน 21 System 21 หัวข้อตัวนี้นะคะ ที่เขียนไว้ก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แปลหลายรอบแล้วนะคะกระดานบอร์ดข้างหลังนะคะก็คือการเตือนความจำของตัวเองการเตือนสติของตัวเอง remind memory ของตัวเองนะคะแล้วก็โฟกัสนะ focus นะแล้วก็ mindset ทุกอย่างนะ focus plan and mindset focus plan and mindset ทุกอย่างนะคะก็คือการเตือนตัวเองแล้วก็เป้าหมายนะคะเป้าหมายของชีวิตนะคะเกิดมาชาติหนึ่งจะปล่อยชีวิตให้มันร่วงโรยตายหาไปทำไมล่ะเพื่อนๆนะคะเกิดมาชาติหนึ่งชีวิตหนึ่งเราต้องประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะไม่ใช่ปล่อยให้วันเวลาพระอาทิตย์ขึ้นเช้าพระอาทิตย์ตกดินนะคะแก่แล้วแก่เลยแล้วก็ตายไปแล้วก็เป็นปุ๋ยอะไรเงี้ยนะคะ สำหรับคนอื่นอาจจะใช่แต่ไม่ใช่สำหรับพี่คิมนะคะตัวพี่คิมเองเป็นคนที่จะไม่ปล่อยเวลาแม้แต่ชั่วโมงเดียวให้มันผ่านไปโดยไร้ประโยชน์นะคะ เวลามีค่าสำหรับพี่คิมมากนะคะ อายุมันก็จะเริ่มไปตามวันและเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดินอายุมันจะเริ่มสังขารมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรักษาสุขภาพเรา ให้ปังให้ปังให้ปังมากๆนะคะข้อที่สองวันเวลาไม่เคยมารอเราโอกาสในช่วงโอกาสดีๆก็ไม่เคยมารอเรานะคะแล้วสำหรับตัวพี่กิมเองจะไม่ปล่อยเวลาแม้กระทั่งชั่วโมงหนึ่งเวลาหนึ่งให้มันผ่านพ้นไปแบบโดยไร้ประโยชน์นะคะ เป็นคนงกกับเวลานะคะเป็นคนที่งกค่ะงกมากกับเวลานะคะวันหนึ่ง24ชั่วโมงจะไม่ปล่อยเวลา24ชั่วโมงให้มันผ่านลอยไปแม้แต่1ชั่วโมงนะคะจากความคิดจากความสร้างสรรค์จากการพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพของตัวเองพัฒนา skill set ของตัวเองนะคะ พัฒนาเงินด้วย ว่าเป้าหมายของชีวิตเราอะเป้าหมายของชีวิตพี่คิมหรือเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเป้าหมายของพวกคนตั้งหลักเป้าหมายไว้ไงคุณจะทำงานจนกระทั่งเกษียณหรือคุณจะทำงานเป็นเบ๊เขาตลอดชีวิต การที่คุณทำงานเป็นเบ๊เขาตลอดชีวิตคุณก็ถูกมีหัวหน้างานมากดหัวคุณกดกระบาลคุณแถมไม่กดไม่พอแถมมากดอัตราเงินเดือนคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณทำมากคุณทำน้อยคุณมาช้าคุณมาสายคุณมา ทำงานไม่เต็มเวลาเดี๋ยวคุณลาป่วยลากิจลานู่นลานี่นะคะ ลามากๆเขาก็บอกคุณไปอยู่ที่บ้าน ไปนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยลามากๆถ้าป่วยมากๆถึงคุณจะเอาใบจากหมอใบจากแพทย์มายืนยันมานั่งยันยืนยันนอนยันตะแคงยันให้กับหัวหน้างานคุณกับบริษัทของเขาเขาก็บอกเชิญค่ะ คุณป่วยมากใช่ไหมใบแพทย์ใบรับรองแพทย์มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากมาย ป่วยครั้งแรก2 อาทิตย์3 อาทิตย์เขายกเว้นป่วยอีกครั้งที่2เดือนหนึ่งคุณป่วย2 อาทิตย์ทำงาน2 อาทิตย์เดือนนึงคุณป่วย2 อาทิตย์ทำงาน2 อาทิตย์เขาบอกไปเลยค่ะ เขาเซ็นใบอนุญาตให้คุณไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านของคุณเลยไปนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านของคุณเลยนะคะไม่ต้องมาทำงาน นี่เมืองนอกเป็นแบบนี้ การทำงานกับบริษัทฝรั่งเป็นแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะรับคนที่เข้าทำงานในคนที่มีสุขภาพแข็งแรงปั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 งอายุเป็นเพียงตัวเลขเขาไม่ค่อยแคร์แต่เขาแคร์ประสบการณ์ของคุณมีมากน้อยขนาดไหนกับสุขภาพของคุณมาเป็นอันดับหนึ่ง ประสบการณ์อันดับหนึ่งข้อที่สองที่เขาเลือกคุณเข้าทำงานเขาถือว่าสุขภาพคุณปัง ไม่เป็นโรคติดต่อไม่ป่วยยั่งป่วยยืน ไม่ทำงานกระเหยาะกระแยะประวัติการทำงานที่ผ่านมาคุณกระเหยาะกระแยะไหม ทำ2 อาทิตย์ป่วย2 อาทิตย์อย่างเงี้ยเขาก็บอกเชิญค่ะไม่รับ cancel เคสของคุณโดน cancel คุณไม่ได้งานทำทั่วโลกทั่วจักรวาลถ้าคุณจะทำงานกับบริษัทฝรั่งชาวต่างชาตินะคะ สำคัญที่สุดร่างกายต้องปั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 งนะคะอายุก็ไม่แคร์หรอกค่ะคุณจะ50 60ต่อให้คุณอายุ60 65ใกล้เกษียณแต่คุณยังปังเหมือนพี่คิมเนี่ยร่างกายคุณยังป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 ังแบบพี่คิมเนี่ย บริษัทไหนเขาก็รับพี่คิมไปสมัครถ้าสมัครบริษัทไหนก็รับหมด แต่พี่คิมเป็นคนทะนงตัวเป็นคนทะนงตัวเป็นคนหยิ่งยโสในตัวเองว่ากูไม่ง้องาน <laughs> กูไม่อยากได้งานของมึง <laughs> เพราะกูเป็นนายตัวเองกูเป็นเจ้าของกิจการตัวกูเองไม่ดีกว่าเหรอนั่งอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านเนี่ยทำแบบ network online marketing เนี่ยกูนั่งทำอยู่บ้านชั่วโมงหนึ่งกูได้เป็นล้านแล้ว แต่พวกกูไปนั่งเป็นเบ๊ทำงานให้มึงเนี่ย8 ชั่วโมงต่อวัน20 วันต่อ1 เดือน22 วันต่อ1 เดือนแล้วถึงไปรับเงินเดือนกับมึงอะ50,000 60,000 บาทโอ้ bye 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 สำหรับพี่คิม bye bye ค่ะไม่เอาค่ะ เป็นคนหยิ่งยโสทะนงตัว ไม่งั้นไม่ลาออก จากงานประจำเงินเดือนขั้นสุดท้าย 7-8 หมื่นบาทก่อนหักภาษีหลังหักภาษีเหลือ 50,000 บาท เงินเดือน 80,000 กว่าบาทหลังหักภาษีเหลือ 50,000 บาท ลาออกจากงานเลยบอก อายุ50บอกไม่เอา ไม่อยากได้ มันน้อยไปอย่างเงี้ยเสียเวลา เสียเวลามากเสียเวลาแจ้งเกิดเสียเวลาแจ้งเกิดหลักล้าน ในเป้าหมายของชีวิตของตัวพี่คิมเองนะคะ เป็นนายตัวเองสบายไหม บินได้ท่องเที่ยวได้ทั่วโลกนะคะ จะไปนั่งตรงไหนกินตรงไหนนอนขี้ยี่เปรี้ยวตรงไหนเสื้ออีเลิศตรงไหนก็ได้ชีวิตของเราชีวิตของเราเป็นตัวของเราเองนะคะ ธุรกิจมันอยู่ในหัวสมองของเราอยู่แล้วนะคะธุรกิจเราเป็นนายตัวเราเองเราเป็นเจ้าของกิจการเองเนี่ย มันอยู่ในหัวสมองของเราอยู่แล้ว ว่าการทำเงินหลักล้านเนี่ยจะทำยังไงให้มันไหลเข้ากระเป๋าเข้าบัญชีเราทุกๆนาทีปิ้ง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 เข้ามาอย่างเงี้ย เข้าใจไหม นี่คือหัวคิดผู้บริหารระดับโลก ไม่ใช่หัวคิดผู้บริหารระดับ อำเภอตำบล <laughs> จังหวัดเข้าใจไหม หัวคิดแบบนี้คือหัวคิดผู้บริหารระดับประเทศ ระดับโลกที่เขาคิดกันอย่างนี้ เขาจะไม่เสียเวลานานวันหนึ่งมี24 ชั่วโมง1 วัน 24 ชั่วโมงเขาจะต้องสร้างเม็ดเงินขึ้นมาให้ได้แล้ว เป็นหลักล้าน อยู่ในหัวสมองในกระบาลของนักธุรกิจ ระดับโลกระดับประเทศ แต่คนที่ทำธุรกิจระดับ อำเภอตำบลจังหวัด เนี่ย ก็ ไม่เป็นไรอะ อาทิตย์หน้าก็เอา เดือนหน้าก็เอาก็ได้หลักล้าน ไม่รีบร้อน เช้าชามเย็นชามก็ได้ <laughs> ไม่ได้ แล้วคุณจะไปแข่งกับจีนได้ไงคุณจะแข่งกับประเทศจีนได้ยังไง คุณเห็นไหมจีนกับญี่ปุ่นใต้กับเกาหลีมันแข่งกันขนาดไหนจีน เกาหลีญี่ปุ่นมันแข่งขันกันขนาดไหนสามประเทศเนี่ยมันแข่งขันกันด้านทางธุรกิจ นะ เกาหลีผลิตอะไรอ่ะผลิตซัมซุงผลิตรถยนต์ฮุนไดผลิตนู่นผลิตนี่ขึ้นมา ญี่ปุ่นผลิตก่อนเลยญี่ปุ่นผลิตก่อนเลยโตโยต้ารุ่นแรกเลยโตโยต้าอีซูซุนะ โตโยต้านิสสันอีซูซุอะไรแม่งเนี่ยผลิตรุ่นแรกเลยญี่ปุ่นผลิตรุ่นแรก อเมริกายุโรปผลิตก่อนรุ่นแรกลองมาอาเซียนนี้บอกได้เลยว่าอันดับหนึ่งก็คือ Japan ผลิตตามตูดติดตูดปั๊บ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 อเมริกากับยุโรปนะคะ ลองสามคือประเทศจีนประเทศจีนญี่ปุ่นมึงผลิตอะไรได้กูก็ผลิตบ้างมึงผลิตอะไรกูผลิตมั่งมึงผลิตอะไรกูผลิตมั่งนะคะ จีนเป็นประเทศรองสามรองจากประเทศญี่ปุ่น Japan แล้วเกาหลีเป็นประเทศรองสี่ <laughs> เป็นประเทศรองสี่จาก ญี่ปุ่น จีน